สวัสดีตอนเช้าวันพุธที่ เก้า ตุลาคมกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็จะปิดไปอีก แปด ใบนะครับ ไปกับเจ้าตัวตู้แขนไลอาเล่ เอ เอส สิบสอง นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ แปด ใบนะครับกำลังลงมือประกอบนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่แบบว่าผมพลิกหน้าขึ้นมาเลย พลิกหน้าใส่ดอกนะครับ หรือว่าจะตัดไปตอนนั้นเลย เพราะว่าไม่นั้นคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ ก็ แปด ใบนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับก็ได้ทำการพลิกหน้าตู้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ network ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ อ่า เป็นตัวนี่ครับ สองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับ ตัวกลางจากทางร้านเราครับ ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมเอาให้ดูนี่ครับ เท่าฝ่ามือผมเลย ใหญ่มาก แล้วก็ใส่ใยนะครับ โอ้ ตัวนี้ยอมรับว่าใส่ใยแปลกๆนะครับ ตัวนี้คือแบบว่ามันเป็น นีโอนะครับ มันเป็น Air Force สี่สี่ศูนย์ ที่แบบราคา ราคาตัวเล็กๆหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอันไดนะครับ ตัวเล็กๆเดี๋ยว อ่า ประมาณพัน พันสองเก้าสิบเลยนะครับ แพงมาก แพง เป็นแค่ สี่สี่ศูนย์ นะครับ แต่ว่ามันแรงนะ ตัวนู้นนะครับ เห็นไหม เดี๋ยวผมมาให้ดู เดี๋ยวให้ดู network และภายในการยิงใยตู้ก่อนนะ ล็อตนี้ว่าเรายิงกันยังไงนะ ล็อตนี้คือแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ คือ <laughs> แบบงงเลย <laughs> พี่ๆน้องๆดูมาอาจจะงงๆนะครับ แต่ว่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ปิดตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็ ปิดตรงนี้ลงมาหน่อยนะครับ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นได มันเป็นไดที่แรงนะครับ ก็เราต้องซับให้ดีนะครับ ซับให้ดีแบบว่า นี่นะครับ network ก็ตัวเดิมนะครับ ตัว ตัวกลาง มี network ทุกตัวเลยนะครับ มาพี่ๆน้องๆเดี๋ยวผมจะไปหยิบดอกขึ้นมาเรียงกัน แล้วก็จะอธิบายเรื่องเสียงอีกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับผมก็จับวางเรียงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ สวยๆงามแบบนี้เลยนะครับ ดอกที่เราใช้ก็จะเป็นดอกคลาสสิกนะครับ เป็นดอกคลาสสิกโครงหล่อนะครับ ไว้สามนิ้วนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ อืม แปดโอห์มนะครับ หกร้อยวัตต์ อ่ะ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นปากตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่กันนะ เดี๋ยว อ่ะ ไม่เกิน หกเจ็ดร้อยหรอกครับ ประมาณนี้ปากตัวนี้นะ แล้วก็ไดที่เราใช้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว สี่สี่ศูนย์ AirPods สี่สี่ศูนย์ นะครับ เป็น Neo นะครับ อยู่ที่แปดโอห์มนะครับนี่นะครับ ตัวนี้คือสเปคนี้คืออย่างที่ผมบอกนะครับ ตู้แขวน line array ไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ แล้วแต่ที่เราจะประยุกต์ใช้ในงานแบบไหน รับงานแบบไหนประยุกต์ใช้แบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับ ไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ไปได้ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ มาเดี๋ยวผมจะลงมือประกอบก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ๆน้องๆได้ดูด้วย ตอนที่ผมยิงหรือว่าผมเชื่อมประกอบนะครับ ตัวนี้คือจะเราทำมาเป็นขาไร้ตะกั่วนะครับ ไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าแบบนี้นะครับ ไม่ได้เป็นตัวบีบแบบนี้นะครับ มาลงมือประกอบกันครับ ถึงตอนนี้เราก็จะทำการประกอบกันนะครับ ตรงนี้คือผมจะไม่ปิดเสียงคลิปนะครับ เพราะว่าผมอยากให้พี่ๆน้องๆได้ยินแบบว่าเสียงด้วยนะครับ แต่ว่าผมจะทำให้มันเร็วขึ้นนะครับ อาจจะได้ยินเสียงแบบที่พูดที่เร็วขึ้นนะครับ แต่ผมก็มาพากย์เอาทีหลังนะครับ คืออยากให้พี่ๆน้องๆได้ยินเสียงแบบว่า อ่าในการทำงานเราบ้างนะครับ หรือว่านั่นแหละครับ แบบนั้นแหละครับ คือเราจะมาประกอบตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นดอก สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นดอก สิบสอง นิ้วคลาสสิกนะครับ อยู่ที่ แปด โอห์มนะครับ อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะครับ ไดที่เราใช้ก็จะเป็น AirPods นะครับ เป็น AirPods สี่สี่ศูนย์ นะครับ ตัวนี้คือถือว่าเล็กเสียงแรงเสียงมาดีรายละเอียดโน้ตนี่มาครบ แต่ว่าเน้นกับราคาที่สูงมากขึ้นนะครับ สูง อ่า สูงจริงนะครับ หูแพงหูสีดเลยนะครับ ประมาณพันเป็น พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้แต่ว่ามันเป็น Neo แต่ก็เสียงดีนะครับ แลกมากับเสียงดีก็ ก็แนะนำนะครับ ที่แบบว่าพี่ๆน้องๆที่ไม่มีทุนเยอะ ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ เพราะว่าแพง ถ้าถามเรื่องเสียงดี เสียงดีไหม เสียงดี เสียงดีจริง แต่ว่ามันแพงนะครับ ผมก็ไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ พี่ๆน้องๆ ตัวนี้คือผมให้ดูตอนที่ผมจะประกอบนะ ตัวนี้คือไร้ตะกั่วนะครับ เราทำ Air Force ออกมาตัวนี้คือมีขาไร้ตะกั่วนะครับ ไม่ได้ทำแบบว่าที่บีบที่กดเหมือนทั่วๆไปนะครับ เหมือนมันดูเหมือนแบบว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวที่เราทำขาแบบว่าบีบมานะครับ อาจจะทำให้แบบว่าหลวมเกิดอาการหลวมใช้ไปนานอาจจะหลวมได้ ถ้าเราบักกี้ไร้ตะกั่วตัวนี้น่าจะดีกว่านะครับ ผมว่าน่าจะดีน่าจะแน่นกว่านะครับ ตัวนี้คือปากที่เราใช้ก็เป็นปากที่แบบเพิ่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้ปากร้อยเจ็ดสิบเอ้ยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ ก็พี่ๆน้องๆก็ไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำให้วางปากหรือว่าวางดอกเหมือนผมทำอยู่ในคลิปนะครับ ที่ผมวางนี่คือผมวางเบามากนะครับ มันไม่ได้หนักมาก แต่ก็ไม่มืออาชีพก็ไม่ไม่จำเป็นต้องมาวางต่อหน้าดอกนะครับ อาจจะทำให้ดอกฉีกขาดหรือว่าเป็นรูได้นะครับ ก็ระวังกันตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้อย่าไปเอาเป็นแบบอย่างนะครับ คือต้องชำนาญแล้วจริงๆ ไม่ใช่ชำนาญ <laughs> ก็ต้องระวังนะครับ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ คือที่ผมทำนี้ก็ไม่ได้ถูกหรอกครับ ไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดนะครับ คือของทุกอย่างอะไม่มีคำว่าถูกผิดนะครับ นี่นะครับเราก็ทำการยิงแล้วนะครับ ยิงดอกนะครับ แต่ว่าปากเราจะยังไม่ได้ยิงนะ เพราะว่าตู้จากทางร้านเรานะทำออกมานะไม่ได้มาแบบว่าไม่ได้ทำมาเพื่อรองรับปากตัวนี้นะครับ อาจจะเป็นพวกปากไฟซอสพวกปากเก้านะครับ ที่เราใช้กันนะ ปากเก้า แต่นี่มันเป็นปากที่ใหญ่ขึ้นมากว่า นี่น่าจะประมาณสักสิบมั้งครับ แล้วก็ได้ปาดไม้เนื้อไม้ตรงนี้ทิ้งไปแล้วก็ตรงนี้ทิ้งนะครับ ตรงนี้ทิ้ง เพื่อมาแล้วก็ด้านบนก็ซิดเกินไปแล้วก็ทำให้ไม่มีไม้ยิงตะแกรงนะครับ ตัวนี้ก็ต้องโอ้ก็ต้องทำแล้วก็ต้องทำดัดใหม่หมดเลยนะครับ ตัวนี้คือลูกคุณลูกค้าอยากได้นะครับ อยากได้แบบนี้ประยุกต์ไซส์เรานะ่ะทำให้ได้หมดนะครับ แต่แนะนำแบบว่าพี่ๆน้องๆที่แบบว่าคุณลูกค้าที่อ่าสั่งกันเข้ามาให้เอาเป็นแบบว่าตามแบบที่ร้านเขาอ่าออกสูตรออกอะไรมาดีกว่านะครับ อย่าอย่าทำให้สร้างจากทางร้านเราแบบว่ายากเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อคุณลูกค้าเรายอมเหนื่อยนะครับ จะทำเราจะทำทุกวิธีทางเพื่อจะหาแบบแก้ตรงจุดเรานะทำให้คุณลูกค้าได้หมดเลยนะครับ คืออย่างที่ผมพูดนั่นแหละครับคำว่าตู้เครื่องเสียงนี่ครับไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ ไม่มีคำว่าตายตัวแล้วแต่คนจะเอาไปประยุกต์ไซส์นะครับ แล้วแต่งานแต่แบบไหนก็ได้นะครับ ประยุกต์ไซส์แบบไหนเออเราคิดแบบว่าแบบนี้มันดีเสียงดีเราทำไปเลยครับ เพราะว่ามันไม่มีคำว่าตายตัวนะครับ นี่คืออย่างนี้เลยนะครับ มันไม่ได้มีคำว่าตายตัวนะครับ ปากตัวไหนเราก็ตัด แต่มันจะมายากตรงที่ไอ้ไอ้คนทำตู้นะครับ บางบางรุ่นก็ บางรุ่นเขาก็ทำมาแค่ปากนี้ปากนี้มาเราก็มาตัดมาแต่งนะครับ แต่ก็จะเสียเวลาตรงตัดตรงแต่งตรงนี้ แต่ก็ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ตรงนี้ไงครับ คือจุดที่เราเสียเงินเพิ่มนะครับ แต่ก็เสียงดีครับ ตัวนี้ผมก็ยอมรับว่าเสียงดี ตัวนี้ปากเนี่ย อืม เท่าๆไลอาเล่เลยนะครับ ราคาก็ไม่ไม่ถึงพันหรอกผมว่านะ ผมก็ยังไม่รู้ว่าปากตัวนี้นะเพิ่งจะเอามาขายนะ เพิ่งจะสั่งมาขายนะตัวนี้นะ เสียงดีรายละเอียดนี่มาครบเสียงซัดมากเลยตัวนี้โอ้ผมชอบเลยแต่ว่าไม่น่าถึงไม่น่าเท่าเท่าไลอาเล่หรอกไลอาเล่น่าจะพันหนึ่งนะอันนี้น่าจะเจ็ดแปดร้อยอย่างน้อยๆก็ต้องถูกกันกว่าสองร้อยนะมั้งประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็แปดใบครับปิดไปอีกแปดใบนะครับ ตัวนี้ก็แปดใบนะที่เห็นนี่สองสี่หกเจ็ดนี่นู่นใบที่แปดเห็นไหมครับ เราเอาไปลองเสียง เออ เราซับใยอย่างนี้ ลองอย่างนี้ เสียงมันออกมาดี อย่างนี้เราถึงจะมาให้คุณลูกค้านะครับ ไม่ใช่แบบว่า เอ้ยทำซุ้มสี่ซุ้มห้าแล้วส่งไปเลยนะ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เราลองเสียงเทสเสียงจนกว่าเราจะพอใจได้ระดับที่แบบว่า อ่า ดีนะครับ ในระดับที่ว่าดีเราถึงจะปล่อยให้แบบว่าถึงมือคุณลูกค้านะครับ ตรวจสอบงานละเอียดมากนะครับ จากทางร้านเราเนี่ยไม่มีคำว่าโรยถ้วยกลับไปนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยต้องทำดีนะครับ ทำดีนะครับเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าปากผมจะยังไม่ได้ยิงนะครับ เพราะว่าต้องรอไม้ยึดตะแกรงมาวางระดับก่อนแล้วเราค่อยยิงปากอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเป็น ปรับแต่งไซส์นะครับ ประยุกต์ไซส์ว่าพูดง่ายๆก็ประยุกต์ไซส์นะครับ ก็แล้วแต่เราจะทำยังไงก็ได้นะครับ ดูระดับขอบมันนะครับ เห็นไหมครับ มันมันเหนือกว่าดอก มันเหนือกว่าดอกมากเลยนะ เห็นไหมครับ อ่า นี่ครับ แล้วเราก็จะยิงไม่ได้ครับ ก็ต้องรอ นี่ก็เพื่อนผมนะครับ เป็นช่างนะ ช่างทำเครื่องเสียงนี่นะครับ ตู้เขานี่ก็เป็นเขาเป็นคนยิงหมดเลย เห็นไหมครับ คือจากทางร้านผมถ้า อ่า ถ้าผมกับเพื่อนผมทำนี้ละเอียดแน่นอนนะครับ งานละเอียดลูกค้าได้รับงานละเอียดแน่นอนนะครับ อ่าพี่ๆน้องๆ ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้บอกราคากันเลยนะครับ ยังยังสรุปราคาไม่ได้ เพราะว่ามันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยยังไม่ได้คำนวณอะไรเลยนะครับมา เดี๋ยวไว้สรุปราคาไว้อยู่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ